นี่ก็ใช้ได้แล้วครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้ว อันนี้กิมจู
กิมจู
ลูกจะโตหน่อยครับเพราะมันเป็นรุ่นแรกนะครับ มัดครั้งเดียว มัดครั้งเดียวแค่นี้ก็อยู่ใช่ครับ
แค่นี้เหรอ
ดูสิครับ
โอ้ งาม
ขึ้นชื่อรายการ
นี่ถือว่าผิวใช้ได้มันยาวเกินแล้วมันจะแตกใหม่มันก็จะออกดอก
แฟนๆขนานนามพี่
โอ้เดี๋ยวมันจะออกใช่ไหมนี่
ใช่ครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอด
บ่าวผือดีใจ
แตกอีก คู่ชีวิตผู้บุกเบิก
พาไปสู่หมองสุขี
<laughs>
เลาะนี่เลาะนั่น แบ่งปันสารพันสิ่งดี ติดตามคอมเมนต์
สวัสดีพี่น้องปองปายสุหมองสุบอนครับมื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาที่แปลง
ดีเด้ อพี่น้องเฮา
ผสมผสานของไม้ผลครับ ฝรั่งกิมจู ทุเรียนลองกองครับ มันสำปะหลังกล้วยหอมอยู่ในแปลงเดียวกันครับ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวน ครับว่า เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นประสบความสำเร็จอย่างไร และวิธีการ ทำอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องครับ อันนี้กล้วยกับของแกนี่นี่
ครับผม
อันนี้กล้วยหอมเนาะ
กล้วยหอมด้วยไข่ด้วยครับ
หอมทอง โอ้
กล้วยไข่
เนี่ยอันนี้จักไรนี่
แค่นี้19ไร่ครับไปนู้น
19 ไร่นี่ทำอะไรบ้าง
ปลูกมันอยู่ประมาณสัก4 ไร่เนี่ยมั้ง
อ๋อ
นอกนั้นก็ใส่ทุเรียน
ทุเรียนก็ใส่
ทุเรียนครับเอาฝรั่ง ซับร่องกลางครับ
สามร่องกลางอ๋อแล้วอันนี้ทำอะไรมันอยู่นี่
ตัด ให้มันแตกใหม่ครับแตกมันจะได้ออกดอก
เก็บจักรอบแล้วนี่
เก็บไป2 รอบครับ
ปลูกไอ้ฝรั่งนี่จักไร่
ปลูกฝรั่งนี่ไม่ได้เป็นไร่หรอกเป็น
อ๋อแซมนี่
เพราะปลูกในร่องกลางทุเรียน
อ๋อเสริมกว่ารอทุเรียน
ครับผมรอทุเรียนใหญ่
อ๋อแล้วน้ำระบบน้ำทำไง
โซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
ใช้2 ระบบ
ขออนุญาตพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่เกษตรกรอันนี้อยู่พื้นที่ไหนครับนี่
ของโนนสุวรรณครับ
ตำบลโนนสุวรรณเนาะ
ครับผม
จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้นี่น้ำมันเก็บน้ำไม่อยู่เนี่ย
ไม่ครับต้องทำแล้วปูผ่า
ถ้าไม่ปูล่ะ
ถ้าไม่อยู่
อ๋อก็ซึมหายหมด
ครับ
โอ้ลงทุน ผ่าใบจักบาทนี่
ไปก็20,000 กว่า
เขามาปูให้นี่
ใช่ครับ
นี่ใช้ปั๊มเนี่ย
อันนี้ก็
โซลาร์เซลล์กี่แผงนี่
โซลาร์เซลล์ ชุดละ4 แผงครับ
อ๋อ4 แผงนี่ใช้ปั๊มจักแรงนี่
เสมอแรงครึ่ง
แรงครึ่งเนี่ย
แต่ ดูดออกไปใส่ต้นนี่ ใส่ได้ หน้า3ครับ
อ๋อ3นะ3
หน้า3ทด2
อันนี้ไปใส่ต้น
ใส่ต้นครับ
โอ
มัน้ 2 แผง
ปั๊มขึ้นมาแล้วก็ไปใส่บ่อ
ครับ
ใส่บ่อแล้วก็ดูดไปใส่
ดูใจบอกใช่ใช่ครับ
อ๋อ คือถ้าเรายิงตรงไม่ได้นี่
ยิงตรงก็ได้ แต่
พักน้ำ
หมายถึงว่าเราทำสาเพื่อพักน้ำ
อ๋อ
แต่ก่อนผมก็ใช้เครื่องปั่นไฟครับ ยังไม่ลงโซลาร์เซลล์เลย
ครับ
แต่มันเปลืองไง
เปลือง ถูกกว่ากันเยอะเนาะ
น้ำมัน
ลดค่าใช้จ่ายเนาะ
มันลงทุนครั้งเดียว แล้วมันใช้ยาวๆ
อันนี้สี่แผงเนี่ย
สี่แผงแต่ละชุด ชุดละสี่แผง
จักบาทเนี่ยเขาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์
ชุดละ 35,000 ครับ พร้อมซับเมิร์ส เบ็ดเสร็จนะ ใช้ได้เลย 35,000 หมายถึงว่าชุดนี้แล้วก็ซับเมิร์สดูดขึ้น
ไม่เกี่ยวกับเจาะ
ไม่เกี่ยวกับเจาะ
เจาะจักบาท
เจาะนี่เราเจาะ ผมเจาะให้เสี่ยกอบน้องกีมาเจาะนี่ 20,000 ครับ
ลงไปจักเม็ด
50 เมตร
อู้ ลึกเหมือนกันเนาะ
มันเป็นน้ำแร่นะ
มันเป็นน้ำแร่นะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียกน้ำแร่
เขาเอาไปตรวจดิ
อ๋อเหรอ
ใช่ โนนสุวรรณมันจะเป็นน้ำแร่ดิ
อ๋อ
ขึ้นชื่อของทุเรียนน้ำแร่
อ๋อ โนนสุวรรณ อืม ครับ
สวนผมข้างล่างก็ที่ขึ้นมาที่มีป่ามะพร้าวแล้วก็ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเอาไปทำน้ำดื่มก็จะอร่อยเลยสิเนาะ
ก็แถวหัวซับเนี่ยเขาทำน้ำดื่ม
เนี่ย กรองน้ำเป็น
ฟอไร่
โอ้
อะไรภูดิน
ครับ
ใช่ แถวดงบัง ดงอีจาน
เดี๋ยวไปดู พาไปดูไอ้ฝรั่ง เก็บจักล็อตแล้ว ฝรั่ง
เก็บไม่ได้เยอะหรอก เพราะมันเป็นใหม่ไง มันเพิ่ง
อ๋อ ใหม่เพิ่งลง
ยังไม่ถึงปีเลยครับ
มันยากไหมนี่ ปลูกฝรั่งนี่
ปลูกไม่ยากหรอก
เออ
ผมว่า
เอาอะไรมาปลูกฝรั่งนี่
เองครับ ขยายพันธุ์เอง
ทำเองหมดเลยนี่
ใช่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่ตอนไว้
เออ เออ เออ
นี่กิมจูครับ
คือตอนมาปลูกนี่นี่
ใช่ครับ
โอ้ ตอนเองหมดเลย
ใช่ครับ
ว้า เก่งแต่ว่า
แม่บ้านทำเอง
อ๋อ ลดต้นทุนไปได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ทุเรียน
อ๋อ นี่ปลูกสับร่องทุเรียน
ใช่ครับ รอทุเรียน
ตรงนี้พื้นที่จักไร่นี่ที่ปลูกนี่
12 ไร่
12 ไร่เนาะ
กล้วยทั้งไรนะ
อ๋อ ทั้งกล้วยทั้งอะไรด้วย อ๋อ
ผมก็ขยายข้างบนอีก
มันต้องเรียกกิ่งยังไงนี่
กิ่งนี่ประมาณนี้ครับ ประมาณปีใหม่ผมจะถอนมันออกก็จะใส่ให้เต็มเลย
คือมันไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ ก็ทำสองคนนี่นะ
ทำสองคน ก็ไม่
อ๋อ สองตายายนี่
แต่นี่หลายๆ คนมาก็ไม่เชื่อหรอก แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ไง โอ้ ทำสวนนี่มันไม่ต้องเร่ง
มัน ไม่ต้องเร่ง มันเราทำได้
พอแดดร้อนๆ แล้วก็พักผ่อน พอฝนมาเราก็ทำ
แสดงว่ามีความสุขกับการทำเกษตร
ใช่ผม
โอ้ แสดงว่าขยันคักเด้นี่เนาะ
แล้วก็เลยดูแล้วทางนู่นก็ แต่ฝรั่งนี่มันจะช้ามันบางคนก็จะคิดว่าตอนห่อเนาะตอนห่อมันจะยาก
นี่ห่อเอง
ใช่ครับ
สองยายนี่นะ
ครับผมโดยมากยายเลยห่อผมก็
โอ้ลูกมันใหญ่
ก็ตื่นมาทำแต่เช้าวันนี้วันพระไงออกพรรษา
มันไม่ใช่กิมจูไอ้ที่ลูกน้อยๆกว่านี้
นี่มันปลูกใหม่ครับ มันจะโตงี้แหละนี่
นี่อ๋อต่อไปเดี๋ยวมันก็จะน้อยลงนี่
มันต้น
เออ
ก็จะทุกอย่างนะ
โอ้นี่
อันนี้ลองกอง
อะไร โอ้นี่ลองกองนี่
ครับ อันนั้นมังคุด
ลองกองนี่ปลูกยากไหมนี่
ก็อยู่ที่สวนก็เป็นแหละสวนเก่าต้องมีต้นสองต้น
นะ
ครับ ก็
ทำมันนี่มันไม่มีมันไม่
ทำมันมันดีอยู่เนาะ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องจักรอ่ะเหมือนว่าเราไม่มีเครื่องมือไงอย่างสมมติว่า รถไถรถบรรทุกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ถึงมันจะ3 บาทก็จริง แต่ก็ลงทุนขี่ไก่ ขี่ไก่จ้างรถไถ จ้างรถแทกจ้างรถบรรทุก คนงาน
หมด
เบ็ดเสร็จ ถ้าคิดแบบค่าแรงนี่ น่าจะไม่ได้นะ
กำไรไม่มีเลย
แต่มันก็เป็นเงินหมุนเนาะ
เงินหมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อยแต่ทำสวนนี่ มันลงทุนมันช้าจริงกว่าจะได้ผลผลิต
ครับ
แต่ถ้าปลูกฝรั่งใน8 เดือนครับ8 เดือนเนี่ยเราก็เริ่มได้ห่อได้อะไร
อืม
1 ปีนี่ก็โอเคครับ เราก็ปลูกประมาณ10อย่างละ10ต้น
อ๋อนำร่องไปเนาะ
คือ ครับนำร่องคือเราทดลองเนาะแต่ทุเรียนนี่ลงอยู่ประมาณหมูรุ่นนี่ก็ประมาณ150ต้น
ทุเรียนนี่นะ
ใช่ครับฝรั่ง
หมอนทองเนอะ
ใช่หมอนทองชะนีก็มีครับ
เราซื้อมาต้นเท่าไหร่
เราไปซื้อเองที่จันทร์นี่แถวขุง
อืม
อะไรนี่มันจะอยู่ประมาณ
ซื้อมาจากจันทร์เลย
ต้น80 บาท90 บาทแล้วแต่สภาพต้น
ไปซื้อไหม
ระบบน้ำวางน้ำเองปลูกเอง
อ่า
ฝรั่งนี่ก็ขยายพันธุ์เองนะครับตอนเราก็ขยาย
อ๋อ ขยายพันธุ์เองด้วย
นะครับ เหมือนมีพันธุ์ใหม่ ๆ มา
ครับ
เขาลงในพวก เราก็สั่งซื้อต้นสองต้นพอมาปลูกประมาณ3-4 เดือนเราก็ตอน
ตอนนี้ผลผลิตได้อะไรเบื้องต้น
ขยาย ตอนนี้ก็ได้ฝรั่งครับ
ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วครับ8นี่เข้า10 เดือนพอดีครับ
ฝรั่งนี่นะ
ใช่ครับ10 เดือนพอดี
10 เดือนนี่
ยังไม่ถึงปีเลยครับ
เก็บได้จักล็อตแล้ว
เก็บไปสองล็อตแล้วครับ แต่ยังไม่เยอะ แต่วันพรุ่งนี้ก็จะเก็บอีก
อ๋อ
ก็น่าจะได้ประมาณสัก
ก็
400-500 โล
เลือกเอาใช่ไหมอันไหนมัน
ใช่ใช่ครับ
เก็บไปอ๋อ
สมมติว่ามันขาวเนาะ
ครับ
เนี่ยลักษณะนะครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้ว
อืมโอ้
นี่สวย
ขาวสวยเลย
ใช่ครับ สวย อันนี้กิมจู
กิมจู
ลูกจะโตหน่อยครับเพราะมันเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกรุ่นสอง มันยังไม่ถึงประมาณปีหนึ่งเนาะ ถ้าขึ้น2 ปี3 ปีไปมันจะลูกเล็กกว่านี้ครับ
มันก็จะเล็ก
ใช่แล้วมันก็จะดกกว่านี้อีก เพราะกิ่งมันแก่มันก็จะต่อยอด หมายถึงที่เราตัดยอดเนี่ยกิ่งไหนที่ยังไม่ออกดอกเราก็ตัดเพื่อให้แตก มันจะได้มีดอกออกมามีลูกนะครับ มันก็
ตัดยอดมัน
ใช่หนีบยอดให้แตกใหม่ เพื่อนี่ครับเหมือนหนีบอันนี้เนี่ยนี่มันออกมามันก็จะมีลูก นี่มันแต่ก่อนมันตรงนี้เนาะ
ครับ
เราก็หนีบปุ๊บพอมันแตกมานี่มันก็มี
อ๋อออกอีก
อีกออก
อ๋อ
พอมันยาวหน่อยอย่างนี้เนี่ยมันมีลูกมันยังไม่มีลูกเราก็ตัด ตัดช่วงนี้
ถ้าเราไม่ตัดนี่มันไม่มีหรอก
มันก็จะมีแต่มันจะห่าง มันจะน้อยครับมันจะน้อย
แล้วอย่างนี้มันจะเหลือไว้ทั้งสอง
ไม่ครับ เดี๋ยวมันก็ร่วงของมันเอง
อ๋อมันปล่อยร่วงมันเอง
ใช่ครับ แต่บางถ้ามันสมบูรณ์จริง บางเนี่ยมันไม่ร่วงมันก็จะเหลืออยู่ลูกหนึ่ง
เขาห่อตอนไหนเนี่ย
ห่อลูกประมาณ นะครับ ไหนเนาะ โตกว่านี้หน่อยครับ
อ๋อ
กิมจูเนี่ย
มันเริ่มห่อแล้วเหรอ
โตประมาณขนาดโตกว่านี้สักนิดนะครับ
นี่ประมาณนี้ไหมเนี่ย
ครับนี่
อย่างนี้ไหม
ห่อแล้วครับนี่
นี่ห่อแล้วเหรอ
ประมาณขนาดนี้ นี่ห่อเลยครับกิมจู
ถ้าช้ากว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ถ้าเราปล่อยไว้นานพอโตกว่านี้มันจะขาว แล้วมันจะแกรน
อ๋อ
มันจะไม่หมายถึงว่า มันเลย ถ้าเราห่อไว้มันอยู่ในถุงพลาสติกนี่เนาะในที่เราห่ออย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะ ถ้ามันถูกแสงแดดไม่นานมันก็จะขาวขาวแบบใช้ไม่ได้มันแกรนกินก็ไม่อร่อยนะครับ
ไม่ได้ห่อกันแมลงคองอะไรวันอะไรนี่เหรอ
ไอ้แมลงไอ้วันทองเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของแมลงเนาะ ถ้าเราไม่ห่อมันก็จะมาชัยแล้วใส่ตัวหนอนเน่า
เน่า
ครับ
อ๋อ
เนี่ยดู
ต้องห่อขนาดไหนมันถึงจะอยู่แมลงวัน
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่เน่าแล้วครับเพราะเราห่อเริ่มไปจากนี้เนี่ยไม่เน่าแล้ว
อ๋อ
นะครับ
มันห่อขนาดไหนมันหุ้มไปเลยหุ้มอย่างนี้เหรอ
นี่ ใช่ใช่ใช่นั่นเดี๋ยวนี้ถุงอยู่นี่มี แม่นะเอาถุงมาดู นี่สมมติเราใช้กระดาษเนาะเราก็ทำแบบง่ายๆไม่กระดาษนี้ก็ทำเองใส่ถุงเองนะครับเราก็ซื้อถุงซื้อกระดาษมาตัดหนังสือพิมพ์
กระดาษนี้ก็ทำเองเหรอ
ทุกวันหนังสือพิมพ์นี่
อ๋อ
กิโลละ30
ก็ซื้อมา
นะ10 กิโลก็ 300 ใช่มาตัดเอาเองครับถุงนี่เราก็ซื้อมา
เอามาตัดเอาเอง ตัดแล้ว อ่า
แล้วเราก็มาขนีบก้นมันเลยครับ
ถุงนี่มันเป็นเฉพาะไหมหรือยังไง
ไม่ มัน
ถุงเลือกได้เลย
คือเราจะเอาหนาจะเอาบางแล้วแต่ถ้าบางก็ราคาหนึ่งหนาก็อีกราคาหนึ่งแต่เราก็ห่อในครั้งเดียวจะหนาจะบางก็ห่อราคาเดียวก็ทิ้งเหมือนเดิม
อ่า อ๋อ อ๋อ อ่า แล้วก็ตัดเหรอ
ใช่ตัดก้นเพื่อให้น้ำเวลาหน้าฝนน้ำมัน
อ๋อไม่ให้น้ำขัง
ฝนตกน้ำมันไม่ขังครับ มันก็จะไหลออกมา
ครับ
นี่เวลาห่อแล้วก็ เปิดหน้าถุง
เราลูกมันใส่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่จะมีอย่างนี้นี่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราก็สวม
อ๋อนี่สวมเข้าไป
ไปแล้วก็มัดเลย นะครับมัดครั้งเดียว
อ่า
มัดครั้งเดียวแค่นี้ก็อยู่ใช่ครับแค่นี้ก็อยู่เดี๋ยวพอมัน
แค่นี้เหรอ
โตมามันก็ขยายถุงออกเนาะเนี่ยเหมือนอย่างนี้
อ่า
เนี่ย
เดี๋ยวมันขยายเองเหรอ
นี่ขยายเองนี่ครับ
อ๋ออย่างนี้แมลงก็ไม่เข้าเลยใช่ไหม
ดูสิครับ ไม่ครับดูสิครับ
อ๋อ งามเลย
นี่ถือว่าผิวใช้ได้
ผู้ผิวสวย
ครับ
อย่างนี้คนเห็นคุณก็ซื้อเลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่
ที่แม่พ่อค้ามารับเราก็ส่ง20 บาท
รับที่สวนน่ะ
สวน20 บาทครับ
แล้ว
เฉพาะกิมจูนะครับ แต่เย็นสองก็อยู่ประมาณ15
อ๋อ
ถึง 18 บาท
อ๋อ
นะครับ
ชั่งกันเลย
ใช่ครับทำถุงละ 10 โล10
โอ้
โล
เก็บ
ถ้าฝรั่งบ๊วย ถ้าทางผมทำนี่ผมจะส่ง35 บาท
อืม
แต่ถ้าซื้อที่โคราช ที่เขาไปรับที่โคราช50 บาทนะครับ ผมปลูก น่าจะอยู่ประมาณ200 ต้น
การให้น้ำนี่ให้ยังไง
ให้ระบบน้ำหยดครับ เราก็เปิดให้พร้อมทุเรียนเลย
วันละกี่ครั้ง
วันละครั้งเดียว
ครั้งเดียว
บางครั้งก็ถ้า เราให้โชคให้ชุ่มประมาณ2 ชั่วโมง
อืม
เราก็จะปล่อยวันเว้นวันในถุง
แสดงว่าต้องให้น้ำ
ต้องให้น้ำหมายถึงว่าสมมติว่าเราให้วันนี้พรุ่งนี้เราไม่ให้วันมะรืนเราก็ให้วันเว้นวัน
อ่า
วันเว้นวันเท่า
เลวร้ายเลยต้องวันเว้นวัน
ใช่วันเว้นวัน
อืม
ฝรั่งเนี่ยมันจะเป็น อะไรที่แบบ เหมือนมันทนอ่ะพูดง่ายๆว่ามันทน
ทนด้วย ก็ดูแลไม่ยากถ้าใส่ใจมันเนาะ
ไม่ยาก ใช่ต้องใส่ใจหนึ่ง การ ถ้าเราไม่ห่อมันไม่ได้ผลยังไงก็ต้องห่อ
ต้องห่อ
ครับเพื่อกันแมลง
คือถ้าจะกิน กิมจูเนาะ
กิมจูต้องห่อเย็นสองก็ต้องห่อ
ต้องห่อ ไม่ห่อนี่ไม่ได้กิน
มันเน่าอยู่แล้ว
เน่าแน่นอน
ครับ
อ๋อ
ถามว่าใช้สารเคมีไหม เราต้องใช้ถามว่าปลอดสารไหมไม่ไปปลอด
ใช้อะไรครับ
สารเคมีเราก็ใช้พวกยาฆ่าหนอน
ใช้ยังไงครับ
หมายถึงว่าเราก็ใส่เป้เนาะ พ่น
ฉีด อ๋อ
แต่เราก็สลับกันกับไอ้ น้ำส้มควันไม้
อ่า
สลับกันถ้าวันเราดูเป็นระยะระยะไหนที่หนอนไม่ลงเราไม่เห็นมีหนอนมีอะไรเราก็ฉีด น้ำส้มควันไม้เราดูว่าแมงมันลงหรือไม่ลง
อ๋อถ้าเห็นแล้วจัดการเลย
ใช่ เราต้องฉีดถ้าไม่ฉีดก็ไม่อยู่ครับ
อ๋อ ศัตรูมาจัดการ
ใช่ ใช่ถ้าไม่มีเราก็ฉีดไอ้พวกน้ำส้มควันไม้พวก
อืม อ๋อ
ปุ๋ยที่เราหมักเนาะหมักเหมือนหมักไอ้พวกกุ้งพวกเศษกุ้งเศษปูเศษอะไรเงี้ย
เออ ก็ดูว่าถ้าไม่มีศัตรูมาเราก็จัดการมัน
ใช่ เราถึงจะใช้สารใช่
อ่า
ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้อง
ก็ปล่อย
สวนผมจะไม่ใส่ขี้ไก่ เพราะว่าขี้ไก่นี่
อืม
มันงามเร็วจริง
อืม
แต่มันอาจจะเป็นรานะครับ
อ่าเชื้อรา
แต่สวนข้างที่ผมทำก่อนนั่น
ครับ
8 ปีแล้วครับ
ใส่ขี้ไก่
ไม่ได้ใส่ขี้ไก่ใส่แต่ขี้วัว
อ๋อเหรอ เออเป็นไง
ขี้วัวดีครับขี้วัวงาม
ขี้วัวดีกว่า
งามเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่แบบมันจะทนอ่ะความงามมันจะทน
อืม สรุปว่าก็ใช้ขี้วัวนี่ธรรมชาติสุด
ใช่ ขี้วัวนี่ ธรรมชาติสุด
อืม
ขี้ไก่ผมไม่ใส่เลยที่สวนล่างเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่าผมดูแล้วผมทำสวนมา 8 ปีข้างล่างนะ ปีนี้ปีที่8ฝรั่งผมยังไม่ได้ทิ้งเลยครับ8 ปีแล้วยัง ลูกยังสวยอยู่
ก็แสดงว่า
ครับ
ฝรั่งนี่ชำนาญการแล้ว
ผมก็ มันมี ลำผิดลำถูกเหรอครับครั้งแรก
ตอนนี้เป็นไงตอนนี้อายุเท่าไหร่ทานโทษ
ๆผมก็58แล้วครับ
58
ใช่ครับ
โอ้ยังแข็งแล้วไอ้ ลูกเต้าอะไรเนี่ย
เขาก็มีครอบมีครัวแล้วครับ
มีลูกกี่คนครับ
มีลูก2ครับลูกชาย1
ตอนนี้โตหมดแล้ว
โตแล้วมีครอบครัวแล้วครับ
โอ้นี่ยังทำสองตายายสิ
ครับเพราะว่าลูกเขาก็คนหนึ่งเขาก็ไปอยู่ไปทำงานที่เมืองนอก
เคยเจอวิกฤต เรื่องหนี้สินในชีวิตไหมที่ผ่านมานี่ทำเกษตรเมื่อก่อนทำมันเนาะ
ครับก็เคยเจอก็เจอไอ้นี่ธกสเจออยู่แล้ว
เป็นยอดฮิตกันอยู่แล้ว
ใช่ครับนี่ธกสเพื่อ เกษตรกรยังไงก็ต้องกู้ธกส
กู้มา
ใช่
กู้มาทำอะไร
กู้มาลงทุนทำมันนี่แหละครับ มันก็ ไม่ไหว
หาให้แต่เขา
ใช่สิ้นปีก็ได้มาอย่างสมมติว่า 3-4 แสนเราก็ได้ 5-6 แสนเราก็เคยได้
แล้วตอนนี้เป็นไง
เราก็ใช้หนี้ธกสเราก็กู้มา
กู้มาใหม่
ใช่กู้มาใหม่แต่ตอนนี้ก็ ใช่เขามาดูกู้อีก <laughs> กู้แล้วกู้อีก
กู้อย่างเดียว
<laughs> กู้อย่างเดียว
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ก็ดีครับมันก็เรื่องหนี้เรื่องสินก็ไม่เท่าไหร่เนาะลดลงแล้วเราก็
เราอาจจะไม่ได้กู้เพิ่ม
ใช่มันก็มีพืชหมุนเวียนอย่างนี้
สบายใจ
ครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ญาติพี่น้องหรือแขกใครไปมาเยี่ยมมาหาเงี้ยมาเที่ยวเราก็ได้เก็บ ผลไม้ร่างไม้ฝากไม่ต้องมันเป็นของฝากไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ แล้วสอง ทำฝรั่งนี่มันดีที่ว่ามันเป็นเงิน อาทิตย์ครับ หมายถึงอาทิตย์นึงเก็บ
ออกเรื่อยๆ
ใช่ออกเรื่อยๆแต่มันไม่ได้เป็นก้อนหรอก อย่างจะได้ก็ประมาณถ้าเราเก็บเป็นตันมันก็จะอยู่10,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สมมติเดือนนึงนี่ ไม่ขาดครับเดือนละ20,000 กว่าบาท ก็พอไปพอมา099
99
909
909
5616ครับ5616ครับ คุณประมงเมืองสันเทียครับ
ประมง
เมืองสันเทีย
เมืองสันเทียเนาะพิกัดก็จะต้องโทรถามเพราะว่าทาง
ครับ ครับครับมันซอกแซก
พอดีผมหลงมานั่นนี่ <laughs> มาเจอสวนอยู่ข้างใน ทำเกษตรมาทั้งชีวิตเลยครับคุณ
ผม ใช่ครับ
เคยไปทำงานที่อื่นไหม
เคยไปตั้งแต่
หนุ่มเลย
ได้แต่งงานแล้วนะครับมีลูก หนึ่งคน
ครับ ผมไปแสวงหา
ไปแสวงหาใช่ครับเมืองนอก
ไปเมืองนอกเลย
ไปเกาหลีครับ
เกาหลีไปทำอะไร
ครับไปทำงานโรงงาน ของบริษัทซัมซุงโรงงานซัมซุงนะครับเป็นต้นผลิตชิ้นส่วนซัมซุงครับเงินเดือนสมัยนั้นก็20,000 กว่าถึง30,000นะครับเมื่อปี 43
ไปอยู่นานไหม
ไปอยู่5 ปีกลับมาพศ48 ครับ
ครับ
ก่อนเราจะห่อเราก็ต้องพ่น นะพ่นพวกสาร
ครับ
ไม่งั้นก็น้ำส้มควันไม้
ครับ
เราก็ดูตาม สภาพมัน
ครับ
ว่าพวกแมลงพวกอะไรมันจะมา กินไหมถ้ามันไม่กินเราก็พ่น พวกไอ้ชีวภาพพวกอะไรนี่มันก็อยู่ได้ครับ
ครับ
ครับแล้วเราก็ห่อนี่น่าจะประมาณ2 เดือนครับ เดือนกว่าถึง2 เดือนเราก็ได้เก็บ
ครับ
ครับ ผมก็ฝากด้วย
ครับ
นะครับถ้าอยากมาชมมา ดูสวนมาเที่ยวมาอะไรก็โทรมาเลยครับเบอร์นี้แหละครับ
ตามที่แจ้งไว้
ใช่ครับตามที่แจ้งไว้ครับ
ครับ โอเคครับ
099 909 5616ครับผม ประมงเมืองสันเทียครับผมครับ
นี้ก็ขอบคุณคุณลุงประมงเนาะ
ครับผม
นะครับที่
ชื่อสวนนี่คือสวนฮักต่างวัยครับ
สวนฮักต่างวัย
ใช่แล้วแต่สวนล่างเลยสวนคุณตาครับ
อ๋อล่างสวนคุณตาละ
มันจะมีเพจของสวนคุณตาสวนฮักต่างวัยอยู่ครับ
อ๋อมีเพจอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเข้าไปสวนคุณตา
เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจ พิมพ์ว่าอะไรนะสวนฮักสวนขอบคุณคุณลุงครับผมสวัสดีครับ
สวนคุณตาครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา
แล้วแต่เราก็ตัด
บ้านเฮาอย่าทิ่มนายนี้ แนวอยู่แนวอยาก
เลย
อากลากบ่อืดอีหลี
ฝรั่งมันเป็นอะไร ง่าย
โอ้เดี๋ยวมันจะออกใช่ไหมนี่
อาหารอาชีพมากมี
ๆใช่ครับ แตกยอด
บันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่ง
แต่อีก การตัดแต่ง คู่ชีวิต คู่ชีวิตผู้บุกเบิก <laughs>